ฟังฟังฟังมา วันนี้จะเรียนเรื่องพื้นที่ภาษาอังกฤษของพื้นที่คืออะไรนะ area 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 พื้นที่คืออะไร พื้นที่คือการวัดนะครับ การวัดสองมิติ
เอเลี่ยน
สองมิติ คือการวัดสองมิติ มันจะไม่เหมือนกับความยาวรอบรูปเนาะ
อยู่ในโลกก่อน
พื้นที่เนี่ยนะครับ หน่วยของพื้นที่เนี่ย มันจะขึ้นต้นด้วยคำว่าตารางจุดๆๆนะครับ ไม่ใช่ตาลาเร็ว ตาราง ตารางจุดๆๆๆๆ
สามจุดก็พอแล้วค่ะ
เออ
เดี๋ยวถ่ายรูปไม่เออหนึ่งสองสาม
มีใครรู้จักตารางอะไรบ้างใครรู้จักตารางอะไรบ้าง ตารางเซนติเมตรเอาตารางเมตรก่อนก็ได้อะตารางเมตร
ตารางเมตร
ตารางอะไรอีก
ตารางเซนติเมตร
ตาราง
ตารางยาว
ตารางหน่วยเอาตารางหน่วย ตารางอะไรอีก
เซนติเมตร
เออ ตารางเซนติเมตรนะครับ
มึงเหรอมึงเหรอดูละไอ้ที่
อะไรเนี่ย
เฮ้ย ถ้ามันขึ้นต้นตารางแปลว่ามันกี่มิตินะ สองมิติ แปลว่าถ้าจะหาพื้นที่ได้จะต้องรู้อย่างน้อยสองค่า อย่างเช่น ตอนนี้วันนี้เราจะเรียนเรื่อง อันนี้เห็นรูปนี้ไหมอันนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมชนิดไหน ไอตัวเนี้ยเราเรียกมันว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าอันนี้เราเรียกมันว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งสี่เหลี่ยมผืนผ้ามันจะมีองค์ประกอบอยู่สองอย่างก็คือด้านที่สั้นเนาะด้านที่สั้นเราจะเรียกว่าด้านกว้าง ส่วนด้านที่ยาวกว่า เราจะเรียกว่าด้านยาว กว้างกับยาว อยากได้พื้นที่ก็เอากว้างกับยาวมาคูณกันเห็นไหมจะเห็นว่าพื้นที่เนี่ยมันคือการวัดสองมิตินั่นเองนะครับ จะหาพื้นที่ได้จะต้องรู้สอง dimension เนาะสองมิติ ที่แล้วไปไหนมานะ
ไปค่ายวิทย์คณิตอังกฤษ
เอาร้องไห้ไม่หยุดเลย
สังคม
พอละในห้องนี้ไม่มีพ่อนะไม่ต้องร้องไห้ละนะอ๋อเสียใจเหรอความเสียใจมันยังอยู่ถึงแม้ตัวไม่อยู่ คนเข้าใจ พอเข้าใจพอเข้าใจ
ฝึกเป็นคนดีเหรอคะหรือยังไง
อะไรนะ
ฝึกเป็นคนดีเหรอคะหรือยังไง
ควรเข้าใจหนูนะเป็นไรลูก วันเนี้ย
พรุ่งนี้เราทำอะไรเนี่ย
มันอาจจะเจ็บปวด แต่วันพรุ่งนี้ความเจ็บปวดมันก็จะหายไปโอเคไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็หายไปนะเดี๋ยวมันก็หายไปนะ
เป็นคนดี
โอเคทุกคน
เป็นคนดีวันที่
ความเจ็บปวดมันอยู่กับเราไม่นานหรอกครับเดี๋ยวมันก็หายไป
หายไปแล้วค่ะชื่ออะไรนี่คืออยู่ในหัวสมองตลอด24 ชั่วโมง
ความชั่วร้ายอยู่ในหัวหนู
ถึงไม่ดีบอก
ครับ ทีนี้นะครับมันจะมีหน่วยพิเศษเนาะที่มันไม่ได้ขึ้นด้วยต้นด้วยคำว่าตารางแต่ก็แปลก็เป็นหน่วยของพื้นที่เหมือนกันนะครับเช่นคำว่าไร่นะ
ไล่ตัว
ครับ
บัวกัน
ไร่เนี่ยเป็นหน่วยพื้นที่เหมือนกันนะครับหรือแม้แต่จะเป็นวานะ หรืออาจจะเป็นภาษาฝรั่งนะเขาอ่านว่าหน่วยเฮกตาร์ เฮกตาร์
Picture
เห็นนะเฮกตาร์
การ์ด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  รู้ไหมแพรว่าชอบใคร ไม่มีไม่มีไม่ต้องไปเพื่อนมัน
เอ้ยจดด้วยจดด้วยอย่าเล่นแต่มือถือเลยขึ้นนะ
ใคร ชอบเอลซ่าเลยเนี่ยเอลซ่าบ้านฉันสีส้มชอบเอลซ่า การบอกแล้วอ่ะ
โอเค
เนี่ยอันนี้ชอบ
เรียบร้อย จดอยู่จดอยู่
ชอบได้ชอบแฟนเก่า
จดอยู่จดอยู่ดีมาก
ทำไมถึงชอบใช้สมองใครรู้จักไปเฟิร์น
เพราะฉันนั้นกลัวจะถึง สุดก่อน
เอาอะไร แต่มันก็ยังทำอยู่เนี่ยนะ ติง ชื่อ เป็นใครที่มัน ใครอะไรอะไร มันพยายามสิ่งตรงนี้แล้วเนี่ยใครรู้ใครเรามาบอกกู ใคร มอง
เอาจดเสร็จยังจดเสร็จยัง อะไรนะ เสร็จตั้งนานแล้วทำไมไม่บอกหมอเอิร์ธมาต่อไป พื้นที่หาได้จากสูตร
ก็คุณยายอ่ะ
โอ้เก่งนะโอเค กว้างคูณยาวโอเคไป ไอตัวนี้แต่ละข้อเนี่ยเขาให้หาพื้นที่แล้วก็ความยาวรอบรูปนะครับความยาวรอบรูปหาไงนะ ความยาวรอบรูปความยาวรอบรูปเอามาบวกกันให้หมดหรือ
บอกกันใช่ไหม
กว้างบวกยาวคูณ2ดีกว่าเท่กว่านะครับเดี๋ยวนี้เราใช้กว้างบวกยาวคูณ2ดีกว่า
ข้อแรกตอบ
เฮ้ยเฮ้ยร้องไห้ได้เลยอย่าตดเฮ้ยเริ่มตดในห้องแล้วเนี่ย
ข้อแรกตอบ 24
เนี่ยปุ๊ด นั่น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 
ข้อแรกตอบ24 เมตร โอ้ยมออย่าเป็นล้อ
ล้ออะไร
มอออกจากห้องไปเลยไป
หมอเอิร์ธไม่มีล้อ
ข้อสองตอบ 120
หมอเอิร์ธไม่ใช่จักรยาน
ข้อสามตอบ48
ไม่ใช่เขาไม่ได้หาแบบนั้น
ก็กว้างคูณยาวคูณสองไง
เขาถามสองอันเขาให้หาพื้นที่
โอ้ยบอกตั้งแต่แรก
เขาให้หาพื้นที่แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเขาให้หาคอยาวรอบรูป เขาให้หาคอยาวรอบรูปกับพื้นที่ แต่ละข้อเนี่ยต้องหาสองอย่างคือความยาวรอบรูปกับพื้นที่นะเด็ก
เพราะฉันควรจะติดเธอสักอย่าง
ว้าวว้าวหูฟังขี้เลย
เข้า
หูเข้าขี้
เพราะฉันไม่ควรจะติดเธอสักอย่าง
มึงได้
ดี
ลืมต้นฉบับเลยอ่ะ
ๆพื้นที่เอาอะไรคูณกันพื้นที่เอาอะไรคูณกัน ข้อหนึ่งกว้างเท่าไหร่
ข้อหนึ่งกว้างสี่
ยาว เก่งมากเก่งมาก
ตบมือตบมือ
4 คูณ 8 4 8เท่าไหร่32คอยาวรอบรูปคอยาวรอบรูป คอยาวรอบรูป
เป็นยีราฟเหรอคะ
ถ้าเราอยากจะหาคอยาว ถ้าเราอยากจะหายีราฟ มันมีคนเรียกคอยาวรอบรูปว่ายีราฟเออว่ะหรือว่าเป็นโค้ดลับดีวะ ต่อไปนี้เราเรียกคอยาวรอบรูปว่ายีราฟดีไหม
ลองดูไม่รู้อยากดูนี่คุณจะเลือกสองเลย
ถ้าสมมติว่าเราจะหา
ยังไม่
ยีราฟ สูตรนี้สูตรในการหายีราฟ กว้างบวกยาวคูณสองกว้างเท่าไหร่
ความยาวรอบรูป
กว้างสี่ยาวแปดคูณสอง
12 คูณ 2 24
โอเคเฮ้ยเขียนหน่วยด้วย อันนี้หน่วยคือเมตรกำลังสองอันตัวนี้คือหมวด เมตรถ้าเมตรกำลังสองเนี่ยถ้าเราอ่านเนี่ยมันจะอ่านว่าตารางเมตรนะเมตรกำลังสองคือตารางเมตร แต่ถ้าเมตรเฉยๆก็ไม่มียกกำลังก็เมตรเฉยๆอ่ะโอเคไหมตารางเมตรกับเมตรเฉยๆโอเคไปหาข้อต่อไปนะยังไม่ต้องพูดนะทำไปเลยทำเสร็จแล้วบอก ในแต่ละข้อต้องหาสองอย่างนะต้องหาพื้นที่กับ